ดากีจูมจะตะติงตะติงเนงเนงสวัสดีแฟนเพลงผู้ไปอานายเนียงจะแต่งกลอนร้องไกลภาษาไทยจำเรียงสื่อสารสำเนียงส่งเสียงทั่วแดนชะชะชาพาเพลินเบรินชื่นแฟนเอาเสียงซอคลอแคนเป็นศิลปะอีสานใต้เป็นลงยัวตุกจูนปุกคุณมานายเออ เป็นโลงยัวตุกจูนปุกคุณมานายลือกำจรกำใจชิงง่ายเมนตีนมาเจอมันเจอแต่ในมืออับแดงเกณฑ์เอ้ย ถ้าบ่เจอมันเจอแต่ในมือจริงกินยืนนานโมเมหลายสิบปีมีมาดากี้คงไว้ประยุกต์ใช้ในตำรามาสวนเสียหากันเถิดนะพวกเรามาดิ้นกันเถอะมาดิ้นกันไว้จังหวะไทยเก่าเก่าคนไหนจะมงคนไหนจะเมาอย่ามีเรื่องเครื่องกันปะจึงปะได้ไม่เป็นไรช่างมันในมีมนุษย์สัมพันธ์เท่านั้นก็พอปันปะป้าปอปะโอนหมูดัลเฮยโนฉับดักเอาดักโครับคะเนียเยิงนุกกระหม่อมซอกหน้า เอาเลิงดอร์ตูแคดอีจึงปรวมโกนไปยิกกันตีงเนงเนงเสาะเวงโลไล เนียง
อ่ะแล้วคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทานอาหารอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คณะทัวร์จะพาเราไปดูศาลากลางยุคสมัยพระอภัยภูเบศรครับที่สร้างขึ้นที่จังหวัดพระตะบองแห่งนี้ครับตามมาเลยครับ
เฮ็ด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 อาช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 า เฮ็ดเฮ็ด รับเต้า ยาบองเพอเกิดพุงหมดนามาวงเมียนแก้วมุย บองเพอเกิดพุงหมดนามาวงเมียนแก้วมุยอันซึมตานังดังกุยจำลังปรุยเมียนแก้วมุยเพอหมดมาพุงแก้วโน เจ็ดโนเจ็ดสราซอเพอหมดมาพุง
โอเคครับเมื่อสักครู่หลังจากที่เราทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นรถมาใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที
ครับผมครับ
เราก็มาถึงที่ทำการ
แป๊บเดียว
ครับ
ศาลากลางจังหวัด
ครับ
เอ่อของพระอภัย
ผู้เบสครับ
ภูเบศรยุค
ครับ
หรือว่าวัด
ของรัชกาลที่ห้า
ครับผม
พระตะบองนั่นเอง
ครับ
เรายังอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดพระตะบองอยู่
อ่าเป็น
ใช่ครับผม
จะเห็นว่าส่วนหนึ่งตั้มเห็นไหมว่าสิ่งที่คล้ายๆกับที่
เขาเรียกอ่าฮะ ครับ
ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าเปรียบเหมือนกับ ส่วนไหนของของที่จังหวัดปราจีนบุรีฮะ
ที่นี่สั่งก่อนนะครับ
ตรงนี้จะสร้างก่อน
ครับ ตัวจังหวัดเนี่ยหมายถึงว่าที่ทำการจังหวัดในอดีต
โอ้โห ตึกโน้นอ่ะ
อ่า
ครับผมแต่ปัจจุบันได้เป็นพื้นที่อนุรักษ์
ครับ อนุรักษ์ไว้แล้วครับ
เพราะว่า พื้นที่ใหม่หรือศาลากลางใหม่จะอยู่ที่นี่
ครับ
คือตรงนี้เนี่ยใช้
ครับ
ทำการจริงๆในยุคของรัชกาลที่ห้า
อืม
ครับผม
ที่พระอภัยภูเบศรทรงมา สำเร็จราชการทำงานอยู่ที่นี่
ถูกต้องครับ
นะฮะ แล้วก็
ตึกด้านข้างจะเป็น
พอถูกแบ่งเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ที่นี่ก็ถูกอนุรักษ์เป็นของกัมพูชาไป
ครับผม
แล้วเราจะดูว่าจะเหมือนกับศาลากลางที่อยู่จังหวัดปราจีนบุรีจะคล้ายๆกัน
ครับ
จะมี
ครับ
อย่างนั้นเลยใช่ครับโอ้ที่นี่ก็
ความคล้ายกัน ที่ความเก่าของ ศาลากลางอย่างนี้มันร้อยกว่าปีนะร้อยกว่าปี
อายุร้อยปีแล้วครับ
อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในยังมีอยู่ไหมครับ
ครับ ยังมีอยู่ครับ
ยังมีอยู่ทุกอย่างเลยแต่ว่าวันนี้เราเข้า
ครับผม
อืม
มาไม่ยังไม่เขายังไม่ให้เข้าเพราะว่า
ไม่อนุญาตให้เข้า
ครับ
เขาปิดทำการอนุรักษ์อยู่เราก็คงได้ดูแต่ภายนอกนะครับ
ครับใช่ครับ
งั้นผมให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูความสวยงามของ
ครับ
ศาลากลางแห่งนี้กันเลยครับ
และอีกส่วน
อี สะเงยกลัวเนี่ยเอ้ยปกาเนี่ยเอ้ยว่าดอกตวงว่าสะเนี่ยเอ้ยว่ากลัวเนี่ยเอ้ยปกาเนี่ยเอ้ยว่าดอกตวงดาวอ่อนเนี่ยเอ้ยว่าเด็กลวกบองยัวไตรประตัวเนี่ยเอ้ยว่าโตยวน อีข้างในเนี่ยเอ้ยว่าก็ตลก ข้างนอกโอ้เลยว่าก็ตลก ข้างในเนี่ยเอ้ยว่าก็ตลก ข้างนอกโอ้ยว่าก็ตลก เมียนตระเปียงโนกันนานสรอกว่าทาโกนเตียเฮลรอรอข้าง เทียบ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  อี แต่กระหม่อมเนี่ยเอ้ยว่าดาวอ่อนก็ไม่เศร้าหรือเนี่ยเอ้ยประไดนาง กระหม่อมเอ้ยดาวอ่อนเนี่ยเอ้ยก็ไม่เศร้าหรือประไดนาง ประหยัดเนื้อเนียงว่าเต้าปะหากันจ้าเนี่ยเอ้ยว่ากอดัง เย้ยเย้ยเย้ยกอดังนะกอดังมันเม่น
กินเหล้าในวันทอดกฐิน บาปหรือไม่บาป
บาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาปไม่บาปบาป
กฐินเมาเนี่ยมันเป็นกฐินบาป
บาปบาปบาป
ทอดกฐินปีนี้งดดื่มเหล้ากันเถอะ
เยับเยับ เยับ
ฮะเอ บางใจเนื้อมเนียงนเต้าทิวเนียงสริวคลาดบางมันเศร้านเมียนสตางบางใจเนื้อมเนียงนเต้าทิวเนียงสริวคลาดบางมันเศร้านเมียนสตางเบอร์นำเนียงเต้าทิวนองานช้างสมานเมียนสตางบางอ้อยประมาณโดม ฮะเอ บ่นำเนียงเต้าจีนตำไรบางเอยเนียงสไรชอบจีอาทมทมบ่นำเนียงเต้าจีนตำไรบางเอยสไรเนียงชอบจีอาทมทม กมโมลาบางเอยนสไรมุมตำไรก็ทมตึบเนียงนองเต้าพอง แจ๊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 อา ยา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 หน่วยเบียบางเอ้ยบาง น้ำเนียงตะจีกะจีอากาทมทมเนื้อบางอากาตูจเศร้าสรูลไป
เอาละครับเราก็ได้นั่งรถนะครับจากศาลากลาง
หรือว่าจวนผู้ว่าเก่านั่นเองของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
หรือว่าจวน ครับผมตั้งแต่ยุคเจ้าพระยา ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็นั่งรถมาประมาณไม่เกินสิบนาที
ครับ
นะครับเส้นทางก็มีดีบ้างแล้วก็ไม่ดีบ้างแต่ก็
ต้องบอกว่าเส้นทางนี้ยังคดเคี้ยวยังการคมนาคมยังไม่ค่อยสบายนักเท่าไหร่นะก็มาได้ถึง
ใช่ แต่ก็ถือว่าเป็นทางที่รถบัสสามารถเข้ามาถึงได้
ครับ
แล้วแล้วเราก็มายืนอยู่ที่วัดสำโรงในครับ
สำโรงใน
ซึ่งวัดแห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรครับพี่พุทธ
ครับ ความสำคัญของวัดแห่งนี้เนี่ยตอนสมัยอดีตนั้นภรรยาของ ท่านพระยาอภัยภูเบศรนั้นไม่สบาย
ครับ อ่า
ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหายจากการป่วยเจ็บนี้เนี่ยก็จะสร้างวัดขึ้นมา
ครับ
จนเป็นที่มาของวัดสำโรงใน
ครับผมแล้วก็วัดที่ท่านสร้างนะครับนี่คืออยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับเป็นโบสถ์หลังที่ท่านสร้างไว้
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ ชำรุด ทรุดโทรมลงไปบ้างแล้ว
แล้ววันนี้ในโอกาสที่เรามาณสถานที่แห่งนี้เนี่ยเราคงจะได้มีโอกาสมากราบนมัสการ
ครับ
ถือว่าเป็นหลานของท่านอภัยภูเบศร
เขาบอกว่า
นิพาบุญชูงามพระอาจารย์
เขาบอกว่าเหลืออยู่คนสุดท้ายแล้ว
เป็นคนสุดท้ายแท้ๆอยู่ที่นี่
เนี่ยเรายังไม่เข้าไปนะถ้าเราโอกาสดีบุญมาวาสนาดีเราอาจจะได้กราบท่าน
ครับ เราจะได้ ครับ
แล้วได้สนทนาธรรมกับท่านนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูความสวยงามความเป็นเอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้ที่มีการสร้างขึ้นจากการอธิษฐานบนบานศาลกล่าวไว้
ครับ แล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับจงเกิดวัดแห่งแรงศรัทธาที่เกิดขึ้นมา
ครับผม ครับผมตามมาดูเลยครับ
ไปครับ
โอ้โหขยะเยอะมาก อ่าเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับแม่นายเกษตรพาคุณผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวจังหวัด พระตะบองประเทศกัมพูชาครับโอ้โหสนุกสนานเลยทีเดียวแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยโดยในทริปนี้เนี่ยในช่วงนี้นายเกษตรพาคุณผู้ชมไปเที่ยววัดมาหลายที่เลยนะครับตั้งแต่วัดตำไรซอซึ่งถูกสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็วัด สำโรงในนะครับแล้วก็ถูกสร้างขึ้นโดยคนไทยนี่แหละครับโดยเจ้าอภัยภูเบศรนะเป็นผู้สร้างขึ้นแล้วครับเอาละครับในสัปดาห์นี้นายเกษตรต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณบริษัทอินโดไชน่าเอ็กซ์เพลเลอร์นะครับที่เอื้อเฟื้อในการเดินทางในการถ่ายทำในครั้งนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวประเทศกัมพูชาด้วยที่ดูแลทีมงานรายการท่องไปกับนายเกษตรเป็นอย่างดีแล้วครับอ้าว